สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ
Okay.
นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งของของคลิปของฟู้ดแพนด้านะครับ ก็ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไป ทำความสะอาดกล่องเก็บ อาหารที่เราไปส่งให้กับลูกค้านะครับ กล่องอเนกประสงค์เก็บความเย็นนี่นะครับ เราต้องทำความสะอาดทุกครั้งครับ หลังจากเราเลิกงานเสร็จแล้วนะครับ นี่จะเป็นแอลกอฮอล์ ทำความสะอาดที่ฟู้ดแพนด้าเขาแจกมาให้นะครับ ให้เราทำความสะอาดทุกครั้งเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ต้องทำไงบ้างนะครับ
Okay.
จะมีแบบนี้นะครับ ช่องเก็บขยับได้ครับ ที่วางแก้วนะครับ ใส่พวกเป็นแก้ว แล้วก็ออกมาทำความสะอาดนะครับ นี่นะครับ ก็นี่เป็นแอลกอฮอล์ ที่ทางฟู้ดแพนด้าเขาแจกมาให้นะครับ เพื่อทำความสะอาด ที่เก็บ อาหาร นะครับ นี่ครับ จะมีน้ำยา แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อนะครับ งั้นเราก็เอาผ้าเช็ดอีกทีนะครับ น้ำยาเราก็ได้มาจาก เอ่อ ของฟู้ดแพนด้าครับเขาแจกมาให้นะครับเพื่อเรา เพื่อให้เรามาทำความสะอาดกล่องนะครับ เพื่อไม่ให้มีเชื้อโรคหรือว่ากลิ่นอับนะครับ ก็เพื่อนๆก็ ลองไปทำดูนะครับเพื่อ กล่องเราจะได้ดูดีขึ้นนะครับจะได้ไม่มีกลิ่นอับด้วย บางครั้งลูกค้าอาจจะมองดูว่ากล่องของเราอาจจะ ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะครับ ผมก็ทำสะอาดทุกครั้งนะครับกล่องเนี่ย ลังนี่ก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เอาที่วางแก้วใส่ไปนะครับ ผมก็มีประมาณนี้ใส่แก้ว ช่องเก็บเล็กๆ เราขยับได้นะให้มันแน่นนะครับ มีประมาณนี้ครับ ก็เป็นไงบ้างอะครับ ดูแล้ว ก็มีประมาณนี้ครับที่เก็บ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ไปที่กล่อง ให้มันดูดีนะครับ ก็ใครเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยทำความสะอาดกล่องก็รีบไปทำนะครับ กล่องเราจะได้ดูดีขึ้นแล้วก็ไม่มีกลิ่นอับด้วยนะครับ ก็จากคลิปนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ